บันดาลโทสะบนท้องถนน คว้าสุนัขคู่ปรับโยนแก้แค้น ผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะทำใจเย็นอย่างไร ก็คงจะมีวันที่สติแตกกันแบบยั้งไม่อยู่ แต่ว่ายังไงก็อย่าให้ถึงขั้นเอาชีวิตสัตว์ตาดำๆมาระบายอารมณ์แบบชายคนนี้เลยนะคะ วิดีโอฉบับนี้แสดงให้เห็นมาร์ค ดิโอเน่วัย 22 ปี ซึ่งเป็นคนขับ Lyft จากMONTCLAIRที่โยนสุนัขของชายอีกรายออกจากรถ ในระหว่างที่เขาบันดาลโทสะบนท้องถนน จนทำให้ถูกตั้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มาร์คได้ทะเลาะกับคนขับรถอีกคันบนท้องถนน สงครามวาจา ส่งผลให้พวกเขาลงจากรถเพื่อปล่อย power ของฮอร์โมนเพศชายกันกลางถนน มาร์คดูคล้ายกับจะพยายามหลีกเลี่ยงชายวัยกลางคน ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ชายคนนั้นได้ผลักมาร์คแล้วก็กลับไปที่รถของเขา แต่มาร์คไม่ยอมเดินจากไปง่ายๆหรอกนะ เขาเดินตามไปแล้วก็ล้วงเข้าไปในรถของชายคนนั้น ก่อนที่จะคว้าสุนัขของชายคนนั้นโยนไปที่ถนน เจ้าดาฟนี่ สุนัขมินิเอเจอร์พินเชอร์วัย 12 ปี ตกใจขวัญกระเจิง จนวิ่งหนีเข้าสู่การจราจรที่กำลังพุ่งเข้ามา โชคดีนะ ที่มันได้รับแค่รอยฟกช้ำไม่กี่รอย ส่วนมาร์คกำลังเผชิญกับความผิดทางอาญา และถูกสั่งห้ามไม่ให้ใช้ Lyft อีกต่อไป